บทที่ ยี่สิบเจ็ด พระเยซูทรงถูกนำมาหาปิลาต พอรุ่งเช้าพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ทั้งหมดของประชาชนก็ปรึกษากันเรื่องพระเยซูเพื่อจะฆ่าพระองค์ พวกเขาจึงมัดพระองค์พาไปมอบไว้กับปิลาตเจ้าเมือง ยูดาสฆ่าตัวตาย เมื่อยูดาสคนที่ทรยศพระองค์เห็นว่าพระองค์ทรงถูกลงโทษก็เสียใจ จึงนำเงินสามสิบเหรียญนั้นมาคืนให้กับพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ กล่าวว่า ข้าพเจ้าทำบาปที่ทรยศคนบริสุทธิ์ถึงตาย พวกเขาจึงกล่าวว่า มันเกี่ยวอะไรกับเรา มันเป็นเรื่องของเจ้าเอง ยูดาสจึงทิ้งเงินนั้นไว้ในพระวิหารและจากไป แล้วออกไปผูกคอตาย พวกหัวหน้าปุโรหิตจึงเก็บเงินนั้นมาแล้วกล่าวว่า ถ้าเก็บเงินนี้ไว้ในคลังพระวิหารก็ผิดพระบัญญัติ เพราะเป็นเงินที่เปื้อนเลือด เขาทั้งหลายจึงปรึกษากันแล้วตกลงว่า ให้เอาเงินนั้นไปซื้อทุ่งชั่งหม้อสำหรับฝังศพคนต่างบ้านต่างเมือง เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกทุ่งนั้นว่าทุ่งโลหิตมาจนถึงทุกวันนี้ ครั้งนั้นก็สำเร็จตามพระวจนะกล่าว โดยเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะที่ว่าพวกเขารับเงินสามสิบเหรียญซึ่งเป็นราคาของผู้นั้นที่เผ่าพันธุ์อิสราเอลตีราคาไว้ แล้วไปซื้อทุ่งชั่งหม้อตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้ามีพระบัญชาข้าพเจ้า ปิลาตไต่สวนพระเยซู เมื่อพระเยซูทรงยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าเมือง เจ้าเมืองจึงถามว่า เจ้าเป็นกษัตริย์ของพวกยิวหรือ พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านพูดถูกแล้ว แต่เมื่อพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ฟ้องกล่าวโทษพระองค์ พระองค์ก็ไม่ได้ตรัสตอบประการใด ปิลาตจึงกล่าวกับพระองค์ว่า เจ้าไม่ได้ยินสิ่งทั้งปวงที่พวกเขาพยานกล่าวหาเจ้าหรือ แต่พระองค์ไม่ได้ตรัสตอบสักคำเดียว เจ้าเมืองจึงประหลาดใจยิ่งนัก การทรงถูกพิพากษาให้ประหารชีวิต ในช่วงเทศกาลเป็นธรรมเนียมที่เจ้าเมืองจะปล่อยนักโทษคนหนึ่งตามที่ฝูงชนต้องการ เวลานั้นมีนักโทษอุกฉกรรจ์อยู่รายหนึ่งชื่อบารับบาส เมื่อทุกคนมาประชุมพร้อมกันแล้ว ปิลาตก็ถามเขาทั้งหลายว่า พวกเจ้าต้องการให้เราปล่อยคนไหน บารับบาส หรือเยซูที่เรียกว่าพระคริสต์ เพราะท่านรู้แล้วว่าพวกเขามอบตัวพระองค์ไว้เพราะความอิจฉา ในขณะที่ปิลาตนั่งว่าราชการอยู่นั้น ภรรยาของท่านใช้คนมาเรียนว่า อย่าพัวพันกับเรื่องของคนชอบธรรมนั้นเลย เพราะว่าวันนี้ดิฉันไม่สบายใจมากเนื่องด้วยความฝันที่เกี่ยวกับคนนั้น แต่พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ก็ยุยงฝูงชนให้ขอปล่อยบารับบาสและประหารพระเยซูเสีย เจ้าเมืองจึงถามพวกเขาว่า ในสองคนนี้พวกเจ้าจะให้เราปล่อยคนไหน พวกเขาตอบว่าบารับบาส ปิลาตจึงถามว่าถ้าอย่างนั้นเราจะทำอย่างไรกับเยซูที่เรียกว่าพระคริสต์ พวกเขาพากันร้องว่าให้ตรึงที่กางเขน เจ้าเมืองถามว่าตรึงทำไม เขาทำผิดอะไร แต่พวกเขายิ่งร้องว่าให้ตรึงที่กางเขน เมื่อปิลาตเห็นว่าไม่ได้การ มีแต่จะเกิดความวุ่นวาย ท่านจึงเอาน้ำมาล้างมือต่อหน้าฝูงชน แล้วกล่าวว่า เราไม่มีความผิดเรื่องความตายของคนนี้ พวกเจ้าต้องรับผิดชอบเอาเองเถิด ฝูงชนทั้งหมดก็ร้องว่า ให้ความผิดเรื่องความตายของเขาตกอยู่กับเราและลูกๆของเรา ท่านจึงปล่อยบารับบาสให้พวกเขา และเมื่อโบยและเมื่อโบยตีพระเยซูแล้วก็มอบตัวให้ตรึงไว้ที่กางเขน พวกทหารของเจ้าเมืองจึงพาพระเยซูไปไว้ในกองบัญชาการปีโตเรียม และรวมทหารทั้งกองไว้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ แล้วเปลื้องฉลองพระองค์ออก เอาเสื้อคลุมสีแดงเข้มมาสวมให้พระองค์ เอาหนามสานเป็นมงกุฎสวมบนพระเศียรของพระองค์ แล้วเอาไม้อ้อมาให้พระองค์ทรงถือไว้ในพระหัตถ์ขวาและคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์พระองค์เยาะเย้ยว่า ข้าแต่กษัตริย์ของพวกยิว ขอทรงพระเจริญ แล้วก็ถ่มน้ำลายรด และเอาไม้อ้อนั้นตีพระเศียรพระองค์ เมื่อเยาะเย้ยพระองค์แล้ว พวกเขาก็ถอดเสื้อคลุมตัวนั้นออก และเอาฉลองพระองค์ของพระองค์มาสวมให้ และนำพระองค์ออกไปเพื่อตรึงที่กางเขน การตรึงพระเยซูที่กางเขน เมื่อออกไปแล้วก็พบชาวไซรีนคนหนึ่ง ชื่อซีโมน จึงเกณฑ์ให้เขาแบกกางเขนของพระองค์ไป เมื่อมาถึงที่หนึ่ง ซึ่งเรียกว่ากลโกธา แปลว่าที่กะโหลกศีรษะ เขาทั้งหลายเอาเหล้าองุ่นผสมกับของขมมาถวายพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงชิมแล้วก็ไม่เสวย เมื่อตรึงพระองค์ที่กางเขนแล้ว พวกเขาก็เอาฉลองพระองค์มาจับฉลากแบ่งกัน แล้วก็นั่งเฝ้าพระองค์อยู่ที่นั่น และพวกเขาเอาข้อความที่เป็นข้อหาลงโทษพระองค์ไปติดไว้เหนือพระเศียร จึงจึงซึ่งอ่านว่า คนนี้คือเยซูกษัตริย์ของชนชาติยิว เวลานั้นเขาเอาโจรสองคนตรึงไว้พร้อมกับพระองค์ ข้างขวาคนหนึ่ง ข้างซ้ายคนหนึ่ง คนทั้งหลายที่เดินผ่านไปมาพูดหมิ่นประมาทพระองค์ สั่นศีรษะเยาะเย้ยว่าเจ้าเป็นคนที่จะทำลายพระวิหารแล้วสร้างขึ้นภายในสามวันนี่นา จงช่วยตัวเองให้รอด ถ้าเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงลงมาจากกางเขนเถิด พวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกธรรมจารย์และผู้ใหญ่ก็เยาะเย้ยพระองค์เหมือนกันว่า เขาช่วยคนอื่นให้รอดได้ แต่ช่วยตัวเองไม่ได้ เขาเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล ให้เขาลงมาจากกางเขนเดี๋ยวนี้เถิด เราจะได้เชื่อบ้าง เขาวางใจพระเจ้า ถ้าพระองค์พอพระทัยตัวเขาก็ขอให้ทรงช่วยเขาเดี๋ยวนี้เถิด เพราะเขากล่าวว่าเขาเป็นพระบุตรของพระเจ้า แม้แต่โจรสองคนที่ถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ก็ด่าว่าพระองค์ด้วย การสิ้นพระชนม์ของพระเยซู แล้วก็เกิดความมืดมัวทั่วแผ่นดินตั้งแต่เวลาเที่ยงวันจนถึงบ่ายสามโมง พอเวลาประมาณบ่ายสามโมง พระเยซูทรงร้องเสียงดังว่า เอลี เอลี ลามา สบักธานี แปลว่าพระเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ทำไมพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย บางคนที่ยืนอยู่ที่นั่นเมื่อได้ยินก็พูดว่าคนนี้เรียกเอลียา ทันใดนั้นคนหนึ่งในพวกเขาก็วิ่งไปเอาฟองน้ำชุบเหล้าองุ่นเปรี้ยว เสียบปลายไม้อ้อส่งให้พระองค์เสวย แต่พวกที่เหลือร้องว่าอย่าเพิ่งเลยให้เขาให้เรารอคอยดูสิว่าเอลียาจะมาช่วยเขาหรือไม่ และพระเยซูทรงร้องเสียงดังอีกครั้งแล้วสิ้นพระชนม์ และนี่แน่ม่านในพระวิหารก็ฉีกขาดออกเป็นสองท่อน ตั้งแต่บนตลอดล่าง แผ่นดินก็ไหว ศิลาก็แตกออกจากกัน อุโมงค์ฝังศพต่างๆก็เปิดออก ศพของธรรมิกชนหลายคนที่ล่วงลับไปแล้วก็เป็นขึ้นมา และเมื่อพระเยซูทรงเป็นขึ้นมา พวกเขาก็ออกจากอุโมงค์ พากันไปเข้าในนครบริสุทธิ์ ปรากฏ กับคนจำนวนมาก แต่นายร้อยและพวกทหารที่เฝ้าพระเยซูอยู่ด้วยกัน เมื่อเห็นแผ่นดินไหวและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นก็กลัวอย่างยิ่ง จึงพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงๆ ที่นั่นมีผู้หญิงหลายคนที่ติดตามพระองค์จากกาลิลีเพื่อจะปรนนิบัติพระองค์ มองดูแต่อยู่แต่ไกล ในพวกนั้นมีมารีชาวมักดาลา มารีมารดาของยาคอบและโยเซฟ และมารดาของบุตรทั้งสองของเสเบดี การฝังพระศพพระเยซู เมื่อถึงเวลาพลบค่ำมีเศรษฐีคนหนึ่งมาจากอาริมาเธีย ชื่อโยเซฟ เป็นสาวกของพระเยซู เข้าไปหาปิลาตขอพระศพพระเยซู ปิลาตจึงสั่งให้มอบแก่เขา โยเซฟก็เชิญพระศพลงและเอาผ้าป่านที่สะอาดพันหุ้มไว้ แล้วเชิญพระศพไปวางไว้ในอุโมงค์ใหม่ของตนที่สกัดไว้ในศิลา และกลิ้งหินใหญ่ปิดปากอุโมงค์ไว้แล้วก็ไป มารีชาวมักดาลากับมารีอีกคนหนึ่งก็นั่งอยู่ที่นั่นตรงหน้าอุโมงค์ ทหารยามที่เฝ้าอุโมงค์ วันรุ่งขึ้นคือวันถัดจากวันเตรียม พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสีพากันไปหาปิลาตเรียนว่า ท่านเจ้าเมืองขอรับ เราจำได้ว่าเมื่อคนล่อลวงนั้นยังมีชีวิตอยู่ เขาบอกว่าล่วงไปสามวันแล้วเราจะไปเราจะเป็นขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นขอท่านมีบัญชาสั่งเฝ้าอุโมงค์ให้แข็งแรงจนถึงวันที่สาม มิฉะนั้นพวกสาวกของเขาจะมาขโมยศพไปและประกาศแก่ประชาชนว่าเขาเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว และการหลอกลวงครั้งนี้จะร้ายแรงยิ่งกว่าครั้งก่อนอีก ปิลาตจึงบอกพวกเขาว่าพวกท่านจงเอายามไปเถิด จงไปเฝ้าให้แข็งแรงเท่าที่จะทำได้ พวกเขาจึงได้จัดการทำอุโมงค์แน่นหนาและประทับตราไว้ที่หิน แล้ววางยามประจำอยู่ บทที่ ยี่สิบแปด การคืนพระชนม์ ภายหลังวันสะบาโตเวลาใกล้รุ่งเช้าวันอาทิตย์ มารีชาวมักดาลากับมารีอีกคนหนึ่งนั้นมาดูอุโมงค์ ทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง เพราะมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าลงมาจากสวรรค์และกลิ้งก้อนหินออกจากปากอุโมงค์แล้วนั่งอยู่บนหินนั้น รูปลักษณ์ของทูตนั้นเหมือนแสงฟ้าแลบ เสื้อขาวเหมือนหิมะ พวกยามที่เฝ้าอยู่ก็กลัวทูตสวรรค์องค์นั้นจนตัวสั่นและเป็นเหมือนคนตาย ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับผู้หญิงเหล่านั้นว่า อย่ากลัวเลย เรารู้แล้วว่าพวกท่านมาหาพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขน พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ เพราะทรงเป็นขึ้นมาแล้ว ตามที่พระองค์ตรัสไว้นั้น จงมาดูที่ซึ่งเขาวางพระองค์ไว้นั่น แล้วจงรีบไปบอกสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่า พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว และพระองค์เสด็จไปยังแคว้นกาลิลีก่อนท่าน พวกท่านจะเห็นพระองค์ที่นั่น นี่แน่ เราบอกพวกท่านแล้ว หญิงเหล่านี้ก็รีบไปจากอุโมงค์ ด้วยความกลัวและความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และวิ่งไปบอกพวกสาวกของพระองค์ นี่แน่พระเยซูทรงพบพวกเขาและตรัสทักทาย หญิงเหล่านั้นก็มากอดพระบาทและกราบนมัสการพระองค์ พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่า อย่ากลัวเลย จงไปบอกพี่น้องของเราให้ไปยังกาลิลี จะได้พบเราที่นั่น คำรายงานของทหารยาม ขณะที่หญิงเหล่านั้นกำลังไป นี่แน่ มียามบางคนเข้าไปในเมือง เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นให้พวกหัวหน้าปุโรหิตฟัง เมื่อพวกหัวหน้าปุโรหิตประชุมปรึกษากันกับพวกผู้ใหญ่แล้ว ก็แจกเงินก้อนใหญ่ให้กับพวกทหารและสั่งว่าพวกเจ้าต้องทำต้องพูดว่าพวกสาวกของเขามาลักขโมยเอาศพไปตอนกลางคืน ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ ถ้าเรื่องนี้กราบถึงหูเจ้าเมือง เราจะพูดแก้ตัวให้พวกเจ้าพ้นโทษ เมื่อทหารรับเงินแล้วก็ทำตามคำแนะนำ แล้วเรื่องนี้ก็ลือกันไปในหมู่พวกยิวจนถึงทุกวันนี้ การประทานพระบัญชากับอัครทูต แต่สาวกสิบเอ็ดคนก็ไปยังกาลิลี ถึงภูเขาที่พระเยซูทรงกำหนดไว้ และเมื่อเห็นพระองค์เขาทั้งหลายจึงกราบนมัสการ แต่บางคนยังสงสัยอยู่ พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้ แล้วตรัสกับพวกเขาว่า สิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนชาติทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราสั่งพวกท่านไว้นี้ และนี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค